นายไพโรจน์คงลำพูนอายุ 61 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่กว่า 60 ไร่ ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 4 บ้านน้ำเขียวตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเดิมทีตนเองทำงานอยู่กับบริษัทแห่งหนึ่ง พอปลดเกษียณจากงานประจำจึงอยากทำสวนเป็นของตนเอง ประกอบกับพื้นเพเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงน้อมนำแนวทางหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ามาปรับใช้ในพื้นที่ทำกิน ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นไร่มันสำปะหลังทั้งหมด 60 ไร่ โดยแบ่งขุดสระส่วนหนึ่งสำหรับกักเก็บน้ำ จากนั้นสั่งซื้อต้นปาล์มน้ำมันมาจากภาคใต้ ในราคาต้นละ 150 บาท ปลูกไว้ทั้งหมดกว่า 1,000 ต้น และคอยดูแลรักษามาโดยตลอด แต่เนื่องจากสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่เหมือนกับทางภาคใต้ เนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างร้อน ความชื้นน้อย จึงนำต้นกล้วยมาปลูกแซมไว้ในสวนปาล์มน้ำมัน เพื่อเป็นการช่วยเพิ่มความชื้น ปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาด ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มความชื้นให้กับต้นปาล์มเจริญเติบโตได้ดีแล้ว ยังสามารถนำผลผลิตจากต้นกล้วยไปจำหน่ายสร้างรายได้เสริม ระหว่างรอเก็บผลผลิตปาล์มได้อีกทางหนึ่งด้วย นายไพโรจน์คงลำพูนกล่าวต่อว่าปัจจุบันสวนปาล์มน้ำมันของตนเองมีอายุครบ 3 ปีเศษ และออกผลให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปจำหน่ายได้เป็นปีแรก จึงนำคนงานเข้ามาดำเนินการเก็บผลปาล์มเพื่อนำไปส่งขายที่ลานรับซื้อในพื้นที่ของอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ในราคากิโลกรัมละ3บาท20 สตางค์โดยสวนปาล์มน้ำมันนั้นจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี หรือใน 1 เดือนสามารถเก็บผลปาล์มจำหน่ายได้ราว2ครั้ง ซึ่งนับเป็นการลงทุนครั้งเดียวที่คุ้มค่า ให้ผลตอบแทนแก่เกษตรกรในระยะยาวกว่า 25 ปีเลยทีเดียว